โปรโมชั่นพิเศษอยู่นะ ซื้อทีเดียวได้ครบทั้ง 3 เล่มเลยนะครับ อ้าวต่อมาครับก็ เรื่องของ Google AdSense ท่านไหนที่สมัครเปิดสร้างรายได้เรียบร้อยผ่านหมดแล้ว แล้วก็เห็นยอดเงินใน Google AdSense เนี่ย แล้วก็ต้องอุทานออก
This is the Standard Podcast. Super Productive กับรวิศ หาญอุตสาหะ Brought to you by DTAC. Unleash Giant in You ปลุกพลังยักษ์ในตัวคุณ ให้เป็นคนที่ดีกว่า
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Super Productive Special Series ซีรีส์ที่จะพาคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นคนใหม่ด้วยความ Super Productive เปลี่ยนจากคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเป็นคนที่รู้จักรักตัวเองนะครับ วันนี้ผมมี guest ผู้เชี่ยวชาญนะครับ พี่ดาวดุจดาววัฒนประกรณ์นักจิตบำบัดด้วยศิลปะการเคลื่อนไหวและโฮสต์รายการ Are You OK ของเรานี้เองนะครับ สวัสดีครับพี่ดาวครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ
ข้ามรายการมาขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ส่วนเราได้ยินเสียงคุ้นเคยผมฟังทุก episode นะครับชอบติดตามอยู่นะครับทำให้
อืม ค่ะ
ฟังรู้สึก calm ลงนะฮะรู้สึกว่าเป็นคนใจร้อนนะครับฟังแล้วจะใจเย็นขึ้นนะครับใครไม่เคยฟัง
อืม โอเคนะ
Are You OK จริงๆ Are You OK เป็นรายการที่ดังมากเพราะว่าน้องๆใน Twitter ติดตามเยอะมากที่ออฟฟิศเนี่ยฟังทุกคนเลยนะฮะเพราะอาจจะเป็นเพราะคนยุคนี้เนี่ยเครียดมา
อ๋อ พอมันมีปัจจัยให้เครียดใครไม่เครียดนี่แบบว่าต้องชื่นชมยกย่องแล้วสอบถามลึกซึ้งว่าทำอะไรอยู่ถึงไม่เครียด
ใช่ไหม จริงนะจริงจริงผมนี่ก็เป็นคนที่เครียดมากนะฮะก็
ใช่ อืม
วันนี้เราแต่ว่าวันนี้จะมาคุยกันเรื่องของการเห็นคุณค่าในตัวเอง ซึ่งน่าจะเป็นต้นทางเลยเนาะของความสุขประมาณหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ ต้นทาง ใช่ ใช่
ทีนี้คือพอพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะเริ่มแบบ คิดว่าเราเห็นคุณค่าตัวเองหรือเปล่าประเด็นก็คือว่าอุปสรรคหรือกับดักอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่เห็นคุณค่าตัวเองมากเพียงพอครับ
คือถ้าคนไม่เห็นก็อาจจะไม่รู้อาจจะคิดมีความคิดว่าตัวเองไม่มีมาตั้งแต่แรกหรือตั้งแต่เด็กเลยก็ไม่มี ก็พอมันคิดว่ามันไม่มีมันก็ไม่ได้พยายามจะหาหรือมองดูว่าตัวเองมีคุณค่าอะไรหรือสองอาจจะถูกตอกย้ำด้วยการที่ถูกปฏิบัติจากสังคมรอบข้างว่าเออเธอไม่ได้มีค่าพอที่จะยกมือมาตอบคำถามเธอไม่ได้มีค่าพอที่จะมาโต้แย้งหรือมีส่วนร่วมมีบทบาทในการเลือกสิ่งนั้นสิ่งนี้ในครอบครัวเท่าไหร่มันก็ทำให้รู้เออ ก็ฉันตัวกระจึ๋งเดียวเล็กนิดเดียวมันไม่เคยเห็นมันไม่รู้ตัวว่ามีก็เลยเข้าใจไปแบบนั้นตั้งแต่ต้นตั้งแต่เด็กมาแล้ว
จริงๆแล้วโดยทางทฤษฎีแล้วเนี่ยคำว่าการเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ย
อืม อืม อืม
มันคือยังไงครับแบบที่แบบเอาแบบภาษาแบบที่คนทั่วๆไปเราเข้าใจได้ครับพี่
เห็นคุณค่าในตัวเองก็คือเรามีค่าเรามีความหมายในฐานะมนุษย์คนหนึ่งแหละค่ะ โดยที่ยังไม่ต้องทำอะไรด้วยนะ
โดยที่มันต้องอ๋อโอเค
เออไม่ต้องเป็นประโยชน์ต่อสังคมประโยชน์ต่อ มนุษยชาติเป็นแค่ตั้งอยู่เนี่ยทุกคนก็มีคุณค่าในตัวเองแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องกับคนรอบข้างเรามากเลยใช่ไหมครับที่เขาปฏิบัติกับเรา
เกี่ยว ค่อนข้างมากเหมือนกันเพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราค่อยๆสร้างตามพัฒนาการจะมีช่วงหนึ่งที่เราเริ่มเข้าใจว่าอ๋อเรามีค่าเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเกิดความเข้าใจหรือพัฒนาเรื่องความเข้าใจต่อตนเองจนเห็นสิ่งเนี้ย
อืม
คนรอบข้างเขาปฏิบัติแต่เรามันมีผลวิธีต่อวิธีคิดเราค่อนข้างมากเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีอย่างเช่นในบางเด็กบางคนโตมาในสังคมที่คอยสอบถามความต้องการ เห็นเขาว่าเป็นถึงจะเป็นเด็ก แต่คุณก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวส่วนหนึ่งของสังคม
อืม อืม
คุณมีสิทธิ์ที่จะออกเสียงคุณมีสิทธิ์ที่จะถูกเห็นว่าตั้งอยู่ตรงนั้น เขาก็จะรู้สึกว่าเออเขาถูกเห็นเขาถูกถามสิ่งที่เขาพูดได้รับการรับฟังเขาอะมีค่าในฐานะคนหนึ่งคน
อืม
ก็เห็นค่าของตัวเองได้ง่ายขึ้น
อัน แปลว่าเรื่องนี้มันถูกเหมือนคล้ายๆกับ shape มาตั้งแต่ตอนยังเล็กๆอยู่เลยใช่ไหมครับ
จริงเห็นใช่
แล้วถ้าเกิดคนที่ตอนเด็กเอา experience ไม่ค่อยดีคุณพ่อคุณแม่อาจจะเข้มงวดมากหรือว่าไม่ได้อยู่โรงเรียนประจำแล้วก็ครูก็ดุอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ ค่ะ อือฮึ
แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาตัวเล็กๆมาตลอดเนี่ยครับ
อือฮึอือฮึ
โตขึ้น เรามีวิธีแก้ไหมครับ
มันมีคือจริงๆเสียส่วนใหญ่ คนในประเทศเรามักจะโตมาความที่รู้สึกว่า ฉันไม่ให้เห็นคุณค่าของตัวเองเท่าไรคุณค่าเราน้อย
อืม
เป็นพื้นฐานอันเนื่องมาจากวัฒนธรรมการเลี้ยงดูซึ่งมันไม่ได้ผิดอะไรนะแต่มันนี่มันคือผลปลายทาง มันก็จะแก้ได้ค่ะเวลาที่เราโตแล้วเราเริ่มที่จะฟังเสียงตัวเองเราเริ่มเลือกสิ่งที่จะทำ ตามเสียงของตัวเองบ้างคือเราเริ่มจากตัวเองก่อนคือถ้าเราเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่คนอื่นจะเห็นคุณค่าของเราแล้วเราจะรู้สึกว่าเรามีตัวตนเมื่อนั้นน่ะมันจะค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเราพอเราเริ่มโตแล้วเราเริ่มฝึกที่จะฟังเสียงตัวเองฟังความต้องการของตัวเองให้ได้แล้วก็เจอข้อดีของตัวเองอะไรก็ช่วยมองเห็นเคารพมันเริ่มจากตัวเองก่อนมันเริ่มได้เคารพมัน
มันมีความสำคัญกับการดำเนินชีวิตของเรายังไงบ้างครับที่ผ่านมา
ค่อนข้างมากบางท
อืมี
เราไม่กล้าตัดสินใจอะไรเลยหรือบางทีเราจะตัดสินใจโดยพึ่งพาความคิดคนอื่นมุมมองคนอื่นมาเป็นตัวตั้งแต่เราเพิกเฉยเสียงที่มันเป็นเสียงของเราจริงๆความต้องการของเราที่แท้จริงเราก็จะค่อนข้างแกว่งว่าเอ๊ะแล้วจริงๆเราต้องการอะไรในชีวิตแล้วอะไรบางคน30แล้วยังไม่รู้เลยว่าฉันชอบอะไรกันแน่เห็นตอนเด็กๆแม่ก็บอกว่าเรียนอันนี้สิพอโตขึ้นมาเพิ่งแบบเฮ้ยมึงทำอันนี้ได้
อืม
แต่30แล้วยังแบบฉันยังไม่รู้เลยว่า คุณค่าฉันอยู่ตรงไหน
อันนี้มันทำให้เราปฏิเสธคนไม่ค่อยได้ด้วยไหมครับ
ใช่เพราะเรากลัวจะไม่เป็นที่ยอมรับไม่ถูกรักและถูกมองว่าเป็นคนไม่ดี
เออ อืม
ทั้งๆที่มันต่างกันบางทีเรารู้ว่าอย่างเราไปห้างอย่างเงี้ยขึ้นบันไดเลื่อนมามีคนยื่นโบรชัวร์ให้เป็นอะไรก็ไม่รู้อาจจะเสริมความงามหรือเป็นสิ่งที่เราก็ไม่ได้สนใจแต่เราเห็นว่านี่เขาให้เราก็รับมาเดินไป2 ก้าวเราก็ทิ้งลงขยะนี่ปัญหาสังคมนะเราสร้างขยะภายใน2วินาทีเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้ต้องการเราก็แค่สามารถบอกว่า
อืม อา อืมๆๆ
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องการ
อืม
การ
อืม
ก็จบตรงนั้นแต่หลายคนไม่กล้าเพราะว่าอุ้ยเดี๋ยวเขาเสียใจเขาไม่เสียใจหรอกเขาจัดการตัวเองได้เขาเก่งกว่านั้นอะไรอย่างนี้อืม
อืม <chuckles> อืม แต่บริบทเรื่องนี้เนี่ยในที่ทำงานเนี่ยส่งผลต่ออาชีพการงานเยอะเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นใครๆโยนอะไรมาให้เราก็รับหมดเนี่ยเราจะกลายเป็นแบบอะไรครับเป็น
ค่ะ อืม อ่า
reactive mode นะใช่ไหม
reactive mode มันไม่ productive ยังไงคะ
อาใช่มันจะมั่วไปหมดชีวิตวันๆทำตาม
อืม
agenda ของคนอื่นหมดเลย
ใช่
ใช่ไหมครับซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายมากเนาะ
อืม ใช่ไหมคะใช่
คือไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนไม่มีน้ำใจใช่ไหมครับพี่ดาแต่ว่าเรารู้ว่าเราทำอะไรได้และไม่ได้
ไม่ค่ะ ใช่ มันทำให้เรารู้ขอบเขตว่า
อืม
เราทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนไม่ใช่วิ่งแล้วบางคนทำเกินตัว อันนี้จริงๆก็ไม่ได้ถนัดหรอกไปทำต้องใช้เวลา5
อา
ชั่วโมงถ้ามันถูกส่งไปหาคนที่มันใช่1 ชั่วโมงมันก็เสร็จแต่เราก็รับเพราะเรากลัวถูกมองไม่มีน้ำใจอย่างที่ว่าอืม
ใช่ อืม แล้วเราในที่สุดเราเองนี่จะ burn out หรืออะไรไปกลายเป็นปัญหาอีกเรื่องหนึ่ง
ก็จะกระเจิงใช่
แล้วในกรณีของ ชีวิตส่วนตัวนะ
อืม
ในเคสเนี้ยที่เราถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนไม่รักตัวเองหมายความว่าเราต้องพึ่งพาการ
อืม
validate จาก
ใช่
คนอื่นเสมอใช่ไหมครับ
คนอื่น ใช่หรือบางทีเราจะมีคนรักอย่างเงี้ยเราก็อยากเป็นที่รักเราก็อยากให้เขาดูแลเราคุยกับเราดีๆใส่ใจเรามากเลย แต่จริงๆเราไม่ทำอย่างนั้นกับตัวเองเลยนะเราก็รอให้คนข้างๆมา feed แบบนั้นแล้วพอเขาไม่ให้เราก็รู้สึกว่าทำไมเธอไม่ทำกับฉันแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะไปไม่ถึงไหนอะความสัมพันธ์นั้นประมาณนั้น
อืม
อืม
คนที่รักตัวเองไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีคนจะไม่ได้มีแฟนหรืออะไรอย่างงี้เพียงแต่ว่าเวลาเรามีแฟนเราค่อนข้างจะ content กับตัวเราเองด้วยในฐานะเวลาแม้ว่าเราอยู่คนเดียวเราก็โอเคถูกไหมครับ
ใช่แล้วคนที่มีความสามารถในการรักตัวเองพอไปอยู่ในความสัมพันธ์ความสัมพันธ์มักจะ healthy ด้วยซ้ำเพราะเราไม่ได้ไปเอนอิงพึ่งพาให้เขาเป็นเสาหลักกระชับให้เรารู้สึกมั่นคงทางใจไม่เรารู้ว่าเราอยากทำอะไรไม่อยากทำอะไรทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็การที่เรารู้จักรักตัวเองเห็นค่าในตัวเองเนี่ยมันทำให้เรารู้แล้วว่าทุกคนน่ะมีคุณค่าเราก็จะสามารถเห็นคุณค่าของคนรักของเราได้ด้วยแล้วก็เคารพมัน
เออ อืม
เหมือน เวลาใครถามเรื่องแบบเห็นคุณค่าหรือว่ารักตัวเองมันจะเห็นภาพเป็นรูปธรรมยากมาก แต่บางที ถ้าเราเห็นภาพว่ามีแฟนคลับไปกรี๊ดเซเลบดังๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราแบบเราเห็นเขาสวยงามมากแต่แฟนคลับแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนี่ยเราก็ชอบคนละแบบเวลาเขาเราเห็นข้อดีของเขาตลอดแล้วพอเขาทำอะไรพลาดเรามักจะแบบให้อภัยเฮ้ยไม่เป็นไรเรามีเหตุผลมา back up support เสมอว่ามันเกิดขึ้นได้ความผิดพลาด ลองทำแบบนั้นอะกับตัวเองอะนั่นอะคือรักตัวเอง
อืม
เฮ้ยเรามีดีในแบบของเราเรามีจุดเด่นที่มันไม่เหมือนกับคนอื่นบางทีเราทำอะไรพลาดเราก็เห็นว่ามันมีสาเหตุมาแบบนี้มันเกิดขึ้นได้มันคือการตอบสนองที่ positive กับตัวเองได้อย่างสม่ำเสมอมันจะช่วยเติมเต็มและมันเยียวยามันสร้างให้เรา มีความมั่นคงทางจิตใจ
เมตตากับตัวเองบ้าง
เมตตากับตัวเองบ้างใช่
บางคน strict กับชีวิตตัวเองมากๆจนเครียดไปหมดเลย
เคี่ยวเคี่ยนใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะจริง
ทีนี้พี่ดาวเคยพูดถึงผมจำผมฟังเลยแหละพอดแคสต์ตรงนี้จำได้
จริง
ที่ episode ที่ 44 นะครับท่านผู้ฟังเผื่อใครกลับไปฟังนะฮะ
โอ้ขอกดดูก่อน
<laughs> รักตัวเองก่อนที่จะไปรักใคร
อือฮึอือฮึ
เนี่ยอันเนี้ยตอนนั้นพี่ดาวพูด
อืม
เรื่องประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวที่เคยประสบปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันอะไรแบบเนี้ย
อือฮึ อือฮึ
อยากให้เล่าให้เราฟังอีกรอบได้ไหมครับว่าตอนนั้นเป็นมันยังไงนะฮะ
ใช่มันเคยเกิดขึ้นกับเราเพราะว่า ก็หลายครั้งในช่วงชีวิตเราที่เราต้องการถูกรักมากๆแล้วเราก็คาดหวังสิ่งนั้นจากแฟนจากคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะโฟกัสที่ว่าเราจะทำยังไงดี
อืม
ให้เขา happy ให้เขา อยากอยู่กับเรามากๆหรือว่ารักเรามากๆเพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราจะเอาเขาเป็นอันดับหนึ่งก่อน แบบเขาจะโอเคไหมที่เราทำแบบนี้เขาจะโอเคไหมที่เราลืมซื้อของมาใส่ตู้เย็นวันนี้ว่ะเฮ้ยเขาจะว่ายังไงเอ๊ะถ้าเขามาแล้วเราจะพูดยังไงดีมันเป็นแบบเขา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 ตลอดเวลา
อืม
จนพอวันหนึ่ง ชีวิตมันเกิดเหตุการณ์ที่เขาจะไม่อยู่กับเราแล้วเงี้ยเราเริ่มแบบเฮ้ยมันไม่มีตรรกะนั้นให้คิดแล้วเราว่างเลยนะเรากลับบ้านเราแบบ เฮ้ยแวบแรกก็คือโล่งนิดนึงบอกโอ้ไม่ต้องมีอะไรให้ผิดละแต่สองคือ เออที่ผ่านมาสิ่งแรกๆเราจะนึกถึงว่าทำยังไงให้คนอื่นอย่างนั้นทำไงให้คนอื่นอย่างนี้ทำไงให้คนอย่างนั้น ต้องบอกตัวเองว่าก้าวเข้าไปก้าวแรกแบบเฮ้ยดาวตัวเองก่อนเออถอดรองเท้าล้างมือถามตัวเองซิวันนี้เป็นไงเฮ้ยเหนื่อยว่ะอยากนั่งแป๊บหนึ่งก่อนอาบน้ำใช่ๆเนี่ยคือแบบนี่คือสิ่งที่ไม่ได้เคยทำเลยตอนช่วงที่มีความสัมพันธ์
อืม
เอานั่งสักพักหนึ่งถามตัวเองอยากทำอะไร เออวันนี้เพื่อนเขาคุยกันเรื่องข่าวอันนี้ตามไม่ทันอะขอเปิดดูแป๊บหนึ่งจะได้อัปเดตทันเออตอนนี้ relax พอละเออไปอาบน้ำคือมันเป็นเหมือนแบบโฟกัสที่ตัวเองบ้างว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วก็ฟังมันตอบสนองต่อมันอย่างที่เราเคยอยากถูกตอบสนองจากคนอื่นอยากถูกเข้าใจ อยากถูกโอบกอดอยากถูกดูแล
อืม
take care มันตรงไปตรงมาแบบนั้นบางทีเราลืมตัวเองไปเลยอะอืม
มันมี relationship บางครั้งที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็มีประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ใน
อืม
relationship เนี้ย
อืม
มีความรู้สึกคล้ายๆกับติดยานิดนึงกันเหมือนกับว่าเรารู้นะว่าตัวเราอาจจะแบบทำตัวแย่ลงสมมติว่าเช่นเราเคยเป็นคนออกกำลังกายทุกวันแต่พอแบบคบกับแฟนคนเนี้ยตามไปเอาอกเอาใจ
อือหือ อืม อืม
ไม่ได้ออกกำลังกายใช้เงินก็เยอะขึ้นอะไรแบบนี้ไปเที่ยว
อืม อืม อืม
กลางคืนเยอะขึ้นสมมติอะไรแบบนี้ประเภทเนี้ยนะฮะคือเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองเนี่ยแต่ว่าเราไม่รู้จะหยุดมันยังไงเพราะว่าเราอยากอยู่กับคนนี้เรารู้สึกว่าการทำแบบนี้ทำให้เขาอะ
อืม
รักเราอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นเวอร์ชันประมาณนี้ไหม
อืมมันมีแบบนั้นใช่คล้ายๆแบบนั้นแหละเรากลัวเขาไม่รัก
อืม อืม
ใช่
แต่พอกลับมามองตัวเองเรานี่สภาวะของเราเองนี่แย่ลงในแง่ของ
อืมเราแย่ลง
ทั้งสุขภาพทั้งเงินทั้งอะไรอย่างเงี้ย
สุขภาพจิตอืมสภาพคล่อง
เอามันแล้วแต่ว่าเขาอยู่ใน
โหมดไหนใช
สภาวะแบบไหนเนาะบางคน่ก็เราก็เคยเห็นเพื่อนบางคนที่แบบโอ้โหแบบซื้อของให้แฟนแบบเยอะเกินความจำเป็นไปมากๆเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ารู้สึกว่า
อืมอืม
ถ้าเกิดเราไม่ทำแบบนี้เขาจะไม่อยู่กับเรา
เขาจะไม่อยู่กับเรา เขาก็ไม่ต้องดูด้วยว่านี่บัตรเครดิตของเรา
ใช่
มันทบไปกี่เดือนแล้วแล้วเราก็แบบว่ามีความอึดอัดใจกับสภาพคล่องกับการจ่ายหนี้มันเนี่ยค่ะลองดูตัวเองถ้าฟังอันนี้แล้วลอง
อืม
pause ตัวเองแบบ
ใช้ 2 ตัวนี้ Nivea Men Extra Bright Foam และเซรั่ม boost ผิวหล่อ bright ผิวใสใน 7 วัน bright ไว bright กว่า พร้อมคว้าทุกโอกาส
ให้ลูกดูแลบอกเลยว่าเอาค่ะ ถ้าถามกลับไปอ่ะคุณรู้สึกยังไง ถ้าให้ลูกต้องมาเลี้ยงเรา
pause ตัวเองแบบแป๊บหนึ่งว่าแบบเรารู้สึกพึงพอใจแล้วก็โอเคกับตัวเราแบบนี้ที่เราดูแลกับตัวเองเหมือนเราเป็นแฟนกับตัวเองอะ
อืม
แล้วถ้าแฟนเราปฏิบัติต่อเราแบบที่เราทำกับตัวเองเนี่ยคุณโอเคหรือเปล่า
อืม
อืม
ถ้าไม่โอเคก็ต้องเริ่มมาคิดว่าจะทำยังไงใช่ไหม
ใช
ทีนี้เอาล่ะครับมาถึงคำถามสำคัญแน่ๆเพราะฟังมาหลายๆเคสแล้วคนหลายคนที่ฟังอยู่ตอนนี้จะบอกว่า
่ อืม อืม อืม
เออนี่มันฉันเลยนี่หว่านะฮะ
อ๋อ
<laughs> ทีนี้ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเราจะเริ่มทำยังไงดีครับเราอยากจะแก้เรื่องนี้จะทำไงดีครับแบบมีแบบ
อืม
tools หรือเครื่องมืออะไรที่เราจะเอาไปใช้ได้บ้างไหม
มันก็มี นะคะแต่หนึ่งแต่จำเป็นจะต้องปรับตั้งแต่ความรากฐานความเชื่อก่อนว่าทุกคนมันมีคุณค่าโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องลุกขึ้นไปทำอะไร
อืม
เป็นรูปธรรมแค่คุณตื่นขึ้นมาหายใจเข้าเนี่ยโอเค รู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองที่ได้ตื่นมาอย่าเพิ่งวิ่งไปทำแบบ1 2 3 4 5แค่นั้นมันมีคุณค่ามากเพียงพอแล้ว สองคือถ้าเชื่อแบบนั้นแล้วเนี่ยก็ลองดูว่าแล้วมากกว่าคุณค่าที่เราเห็นในตัวเอง เรามีอะไรดีมองจุดแข็งของตัวเองบ้าง ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีการหันมามองจุดแข็งของตัวเองค้นหาว่าเฮ้ยเราทำอะไรได้ดี
อืม
สิ่งที่มันเป็นจุดแข็งของเราซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็น skill อย่างเดียว บางคนแบบทำงานได้ดีคิดตัดสินใจได้ดีบางคน อาจจะมีความสามารถในการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้ด
อืม
ีมีความ เมตตาโอบอ้อมอารีได้อย่างมากมหาศาลคืออะไรที่เราทำแล้วมันเป็นจุดแข็งเนี่ย ไปขีดเส้นใต้กับมันเยอะๆหน่อยและให้เห็นว่านั่นคือจุดแข็งของเรา แล้วพอดูจุดด้อยของเรา คุยกับตัวเองว่ามันโอเคที่คนเรามีจุดด้อย
อืม
มันพลาดได้มันเกิดขึ้นได้อืม
บางครั้งจุดแข็งของเราอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำใช่ไหมครับอย่างสมมุติว่า
อืม
เราเป็นคนที่เอาอะไรดีล่ะเพื่อนทุกคนเลยไม่ว่าใครจะอกหักเนี่ยเราจะเป็นคนแรกที่ทุกคนโทรมาหา
อืม อ่า
อันเนี้ยจะเป็นอันว่าเราเป็นผู้ฟังที่ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ก็ใช่อย่างน้อยเราเป็น support ที่ดีให้กับเพื่อนบนมิตรภาพฉันคือตัว
อืม อืม
support เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องยอมรับมันแบบนี้
อืม
ยอมกล้ายอมรับไหมว่าเราอ่ะมีดีแล้วก็ดีมากพอที่เราจะรู้สึกว่าชื่นใจกับมันก็เป็นของเราอ่ะ บางคนโตมาในบ้านที่ไม่กล้าชมคนอื่นพอไปถามว่าอะไรทำให้ไม่ไปชมคนอื่นหรือบางทีเวลามีคนมาชมอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าไม่จริงครับไม่จริงไม่กล้ารับคำชมจากผู้อื่นอย่างเงี้ย
อืม
บอกว่าไม่ได้โดนสอนมาว่าถ้าชมมากแล้วจะเหลิงแล้วแบบ
อืม
แต่เหลิงนี่แปลว่าอะไรคือมันตัวลอยจนมันเกินจริงแล้วมันไม่ฟังอย่างอื่นแต่ถ้าแบบนั้นก็เกินไปแต่ว่ามันรับได้นี่เวลามีคนชมก็บอกว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็รับไปอันนั้นของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องกล้าที่จะยอมรับโอบกอดจุดแข็งแกร่งของเรา หรือมุมมองที่คนอื่นมองว่าเราแข็งแกร่ง นั่นก็เป็นสิ่งที่เราสามารถโอบกอดได้นะคะ
อืม
อือฮึ
ไหนๆวันนี้เรามี professional อยู่กับเราแล้วเนี่ยนะฮะเราอยากจะถามต่อไปนิดนึงว่าการไม่รักตัวเองสมมุติว่าอาการนี้นะฮะถ้ามันเป็นนานๆมันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่ปัญหาด้านอื่นทางเกี่ยวเรื่องจิต้วิทยาหรืออะไรอย่างงี้อีกไหมฮะ
อืม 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 ได ได้การที่แบบว่าเราเพิกเฉยต่อตัวเองไปเลยเอาขั้นแบบที่ปฐมภูมิพวก self-care เบื้องต้นก่อนก็มีบางคนคือสามารถเห็นได้เลยว่าไม่ได้รักตัวเองขนาดที่เป็นเหมือนแบบ self-neglect ก็คือเพิกเฉยแบบ ไม่ได้ดูแลเรื่อง
ความสะอาดอะไรอย่างงี้
ความสะอาดสุขอนามัยการกินอยู่ที่นอนที่อยู่อาศัย
อืม
ห้องปล่อยรกกวาดที3 เดือนครั้งของไม่จัด รองเท้าไม่เช็ด ฟันก็ไม่หาหมอฟันมา4 ปีแล้ว
อืม
ไม่ตรวจสุขภาพไม่ตัดเล็บ อะไรแบบนี้เอาจริงๆมองเป็นเรื่องเล็กๆแต่บางทีเรามีกลิ่นปากกลิ่นตัวแล้วเราไปทำงานใช้ชีวิตอย่างเงี้ยบางคนเขารู้แต่เราก็ไม่แคร์เราไม่เห็นด้วยซ้ำมันบานปลายไปได้เป็นเรื่องของสุขภาพกายและสุขภาพใจเหมือนกันถ้าเราปล่อยไปเรื่อย
โหนี่คือถ้าถึงขั้นว่าแบบไม่อยากจะคือวันๆฉันกลับบ้านก็ดูทีวีกินขนมแล้วก็นอนตื่นมาก็
ๆอืม อืมอืม
วนไปวนมาอย่างนี้อันนี้
มันก็มีว่าเออ
เรียกว่าก็เป็นสัญญาณอันหนึ่ง
มันก็เป็นสัญญาณว่าเอ๊ะเราลืมใส่ใจแล้วก็ให้ความรักต่อตัวเองไหมหนึ่งในเชิงอันนี้ค่ะสองในแง่ของที่มันลึกซึ้งก็คือมันเป็นเรื่องของนามธรรมเล็กน้อยอย่างเช่นเรื่องของคุณค่าเรื่องการยอมรับตัวเองแบบเนี้ย
อืม
มันก็มีผลต่อการทำงานแหละ
อืม
เพราะบางทีในบางจุดที่เราจำเป็นจะต้องฉายความแข็งแกร่งเราเพื่อที่มันต้องมีจุดแสดงอานุภาพในการทำงาน เวลาเราทำงานหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งนั่นแปลว่าเรามี skill บางอย่างที่มันเอื้อต่ออาชีพนั้นแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องโชว์
อืม
performance หรือว่า execute มันแล้วเราแบบฉันทำไม่ได้หรอกฉันว่าฉันไม่ได้ขนาดนั้น
เราจะก้าวข้ามความรู้สึกนี้ได้ยังไงดีครับเนี่ยผมว่าจุดนี้สำคัญมากบางทีนายเสนองานมาให้
อืมอืม
เราก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งเนาะแบบไม่แน่ใจแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าเรารับงานนี้เราทำสำเร็จ
อืม
เราจะแบบไปได้ไกลแน่แต่ว่าในที่สุดเราตัดสินใจไม่รับผมว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายคน
ไม่รับ อืม
ไม่รับเพราะว่ารู้สึกว่ากลัว
กลัวพลาด
เราจะก้าวข้ามความรู้สึกนี้ได้ไงดีฮะ
ต้องถามก่อนว่าที่กลัวกลัวอะไรตอบตัวเองให้ได้ก่อนค่ะขีดเป็นช่องว่างเลย
อืม
ฉันดุจดาว ไม่กล้าทำอันนี้เขียนลงไปตัวใหญ่ในกระดาษก็ได้เห็นเพราะกลัวจุดๆๆๆเติมอันนั้นให้ได้ก่อน กลัวอะไรเราจะได้เห็นว่าที่เรากำลังแบบไม่กล้าเนี่ยหน้าตามันคืออะไรฉันกลัว
อืม
ความผิดพลาด Frugo เป็นทางเลือกใหม่ล่าสุดสำหรับผู้ที่ต้องการพบปะผู้คนใหม่ๆในบริเวณใกล้เคียง ดาวน์โหลดตอนนี้และสัมผัสประสบการณ์การ ผิดพลาด เราก็ถามตัวเองว่าแล้วผิดพลาดแล้วมันจะเป็นยังไง เออบางคนก็จะแบบเออจริงๆมันก็ไม่เป็นอะไรนี่หว่ามันก็แค่ลอง
สวัสดีครับ
คำว่าก็แค่ลองหรือฝึกที่จะกระโจนลงไปทำอะไรบางอย่างแล้วเจอความผิดพลาดบ่อยๆบางทีมันก็ทำให้เราสามารถที่จะ
สวัสดีครับผมสวัสดี ขอบคุณนะครับผม
ดีลกับสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้ได้นะคะ
อืม
บางทีไม่อนุญาตให้ตัวเองผิดพลาดเลยเพราะว่าไม่มีความสามารถในการให้อภัยหรือยอมรับความผิดพลาดของตัวเองได้ มันก็ทำให้เราไม่กล้าที่จะแบบ ทำอะไรตามที่จริงๆเรามีคุณค่ามากขนาดนั้นนะ
อืม จากอันนี้ขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยลองนะฮะ
อยากฟังค่ะ อ่าฮะ
ขอให้แน่ใจว่ามีเวลาทำแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเวลาทำปุ๊บเนี่ยมันจะเดี๋ยววิธีการมันจะคือเหมือนกับเราจะพัฒนาทักษะด้านนั้นไปเองโดยอัตโนมัติตอนแรกๆมันจะรู้สึกว่าคงทำไม่ได้หรอกคือ
อืม อืม คงทำไม่ได้
ถ้าเรารู้สึกว่างานนี้ทำได้แน่ๆเนี่ยมันทำอยู่แล้วล่ะเพราะว่าแต่งานส่วนใหญ่ที่เข้ามาท้าทายชีวิตมันจะเป็นงานที่รู้สึกว่ายากแต่ว่าถ้า
ค่ะ
make sure ว่าเวลามีมันจะมีบางคนเหมือนกันครับที่แบบอันนี้ก็อยากทำอันนั้นก็อยากทำทำทำหมดเลยนี่
อืม
ก็ล่มเงินเยอะนะ
ล่มเยอะอืม
เพราะมันเยอะเกินไป
ใช่เยอะไปค่ะ
เวลาเป็นของที่ผมว่ามันเป็น resource ที่
อืม
ต้องดูถ้ามีเวลาส่วนใหญ่คนทำได้ครับ
โอ้ยเราว่าอันนี้ make sense
อืม
ใช่บางทีเราทำไม่ได้ถ้าเพราะว่าเวลาไม่พอคือประเมินแล้ว
อืม
มันต้องมีการประเมินเรื่องของการจัดการเวลาใช่ไหมคะทำไม่ได้แล้วก็ตอบเจ้านายว่าไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าเวลาไม่พอต้องการเวลามากขึ้นก็เจรจาไปสิก็โอเคแต่ถ้าแบบไม่ทำค่ะทำไม่ได้เพราะอะไรกลัวเฮ้ยอันนี้เดี๋ยวว่านี่ต้องกลับมาดีลกับตัวเองเพราะมันจะเสียโอกาสแล้วคุณก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้นคือเขาวางคุณไว้ในตำแหน่งนั้นและเขาไม่จัดการอะไรนั่นแปลว่าเขาเห็นแล้วว่าคุณสามารถทำสิ่งนั้น
ใช่ อืม ใช่ อืม
ได้ดีมากด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ฉายแววเอง มันก็เสียดายโอกาสที่เข้ามา
อืมจริงฮะจริงเพราะฉะนั้นการรักตัวเองเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับมิติหลายๆอย่างทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องงาน
อืม จริงไหม อืม หลายอย่าง อืม
อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะฮะทีนี้อยากขอเจาะไปนี้อีกนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ สภาวะที่เวลาเรารู้สึกว่า เรามีคุณค่าน้อยอะเหมือนกับเรามันจะมีแบบบางช่วงที่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรฮะ
อืม
self esteem มันตกอะฮะอ่า
มันตกอืม
ไอ้แบบเนี้ยมันมักจะมาจากอะไรฮะสาเหตุต้นตอมันจริงๆอะคือตอนตกไปแล้วเนี่ยเราคงรู้แหละ แต่อยู่ดีๆบางทีมันก็แบบอยู่ดีๆก็
อืม
ผมเชื่อว่าคนเป็นเยอะนะอยู่ดีก็แบบฉันแบบ
มันสะเทือนนะมันร่วง
ไม่เอาละอะไรเงี้ยแบบ
ค่ะ
ทำไมมันถึงมีอาการนี้เกิดขึ้นได้ฮะ
อืมก็เราอยู่ในสังคมแหละค่ะนี่เรากำลังจินตนาการเพราะบางทีเราก็เป็น มันอยู่ในสังคมที่เราคิดว่ามันเอื้อต่อ self esteem เราแล้วทุกวันทั้งครอบครัวทั้งคู่รักทั้งการทำงานแต่บางทีสถานการณ์ในโครงสร้างนั้นอ่ะมันทำให้เรา ใจ หล่นเหมือนกันอย่างถ้าเราเคยทำงานแล้วมันเคยโอเคแล้ววันหนึ่งคือเริ่มแบบเฮ้ยเจ้านายไม่ชมมา6 เดือนแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 
อืม
ก็มีการทำงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำ เหมือนที่เราทำมาคล้ายๆเดิมเรื่อยๆไม่มีการได้รับคำชื่นชมยกย่อง เราก็วืดลง กว่าที่เราจะวนไปว่ามันคืออะไร กว่าที่เราจะไปค้นหาคำตอบได้ว่ามันคืออะไรจากเจ้านาย มันก็จะมีกระบวนการที่เราสำรวจ เฮ้ยอะไรวะ เราทำอะไรพลาดไปหรือเปล่า มันเกิดอะไรขึ้น เขาไม่ชอบเราแล้วหรือเปล่า เราไปทำอะไร ไอ้ช่วงนั้นนะคะ มันก็หล่น เพราะมันมีความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงนี่แหละ บางทีมันมากระเทือน self esteem ของเรา เพราะฉะนั้นเราต้อง recheck ดีๆ
อืม
ไม่ใช่ทุกคนที่มีความเขาเรียกอะไรอะแข็งแกร่ง ว่าอ๋อพอมันสะเทือนปุ๊บอันนั้นคือปัจจัยภายนอกแบบตัดสินใจได้ทันทีปุ๊บไม่เกี่ยวอะไรกับเรา
อืม
แต่จริงๆมันก็ควรที่จะมานั่งดูเป็นเรื่องๆไปว่าอะไรสะเทือนเปล่า
แล้วทุกวันนี้คนยุคนี้โอ้โหรับเรียกว่าคอมเมนต์รับอะไรจาก
เยอะมาก
ทั่วทิศทางจากคนที่ไม่รู้จัก
ใช่
เลยก็สามารถทำให้เรานี่แบบ
ใช่
โมโหไป3-4 วันได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่เลยใช่เพราะเราเอาพื้นที่ที่เราควบคุมไม่ได้เข้ามาเป็นพื้นที่ส่วนตัวและส่วนหนึ่งของเราแล้วมันมีงานวิจัยแล้วไงว่าเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ย
อืม
มันลด self esteem
ไม่ใช่เพิ่มใช่ไหมลดอ๋อ
ไม่ได้เพิ่ม ยิ่งดูยิ่งลดเพราะว่ามันคือการเปรียบเทียบ โดยที่เราเองอะตามตัวเองไม่ทันด้วยซ้ำเรายังตามความรู้สึกไม่ทันว่าแบบไอ้ที่เราแบบไอ้นี่มันก็เดินไปกินไอ้นี่มันเจ๋งว่าร้านนี้เฮ้ยเรายังไม่เคยไปโหมันได้ไปออกกำลังกายโหมันมีซิกแพคแล้วอะไรเงี้ยโอ้ยคนได้